สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook บาตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้าครับผม มื้อนี้ ได้สองร้อยต้นครับ <laughs> มาแล้วครับ อ่าส่งแนวหนามาแล้วได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับเสียงฝน มันส่งอ่าทับหนามาแล้วครับ ตอนนี้ฝนอยู่ห่างผมประมาณจัก สี่สิบกิโลสามสิบกิโลสี่สิบกิโลประมาณนี้ครับผม ผมต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาที ในการหยอดน้ำกรดครับ เอ่อ ใส่เต็มที่ครับมื้อนี้บ่มีคนเอ่อมีกำลังเสริมครับคุณแม่มาขวมโปรซอยต้องขวมเอง มันก็เลยลดจำนวนปกติมันจะได้อยู่ประมาณสี่ร้อยครับห้าร้อยคันแม่แม่ผมมาขวมโปรปั๊บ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 แล้วก็ขวมแล้วแล้วผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งบ้านแล้วผมก็ คือระหว่างที่เราขวมผมก็กรีดพร้อมนะ ปุ๊บส่งบ้านปุ๊บแล้วผมก็ฟ้าวมากรีดต่ออีกปั๊บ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 มันจะได้ มันจะได้เพิ่มขึ้นบางมื้อก็ได้หกร้อยบางมื้อก็เจ็ดร้อย กรีดกรีดนี่กรีดแบบใดนี่จารย์ตี้ อ่ะ อ่ะ กรีดแบบนี้กรีดแบบใดเดี๋ยวไปหาต้นยางทายก่อน แอก อ่า กรีดฮอดไสฮอดหันครับมื้ออื่นก็ไปต่อหม่องเก่าครับผม เออไปต่อหม่องเก่านี่โปรยางยังบ่ได้ขวบฝนตกใส่มื้อวานเนี่ย มื้ออื่นก็ไปต่อหม่องเก่า สมมุติว่าฮอดต้นนี้ มื้ออื่นก็ต้นนั้นต่อ อันต้นนั้น ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮอดไสฮอดกันครับบ่มีมีดครับกินแบบนี้ บ่ได้เคยนับมีดครับ ฮอดไสฮอดกัน อย่าคิดว่ามันสิครบสวนครับ ในเครื่องสวนก็บุญหัวแล้วแต่ละมีด <laughs> ฝนตกแล้วครับเปียกๆเปียกๆเลยครับในเบื้องน้ำลงแล้วครับ ครับผมได้วางมีดแล้วครับตอนนี้เวลา เอ่อ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาสามทุ่มห้านาที ครับวางมีดแล้วครับผม เอ่อขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าฝืฝืนอย่าสู้มันเด้อ เออเบิ่งครับเบิ่งเอ่อผมสิแคปให้เบิ่งเนาะอยู่อันแล้วก็สิปักหมุดเนาะ เจ้าก็เบิ่ง ผมก็สิปักหมุดไว้เออผมก็สิปักหมุดในโพสต์ อันนั้นแล้วเจ้าก็เข้ามาเบิ่ง ว่าเป็นจังไดเจ้าให้เบิ่งวงกลมครับมันจะมีสองวงครับซ้อนกันอยู่เพราะผม safety ขนาดเลยเพราะไงคันบ่เตือนวงหนึ่งมันก็สิเตือนวงหนึ่ง ครับผมเตือนมามือถือผมนี่ ว่ามันเข้าไปในเขตอันตรายแล้วคือหกสิบกิโลเมตร คือรัศมีหกสิบกิโลเมตรเอ่อเอ่อสวนผมนี่ นะครับ การไปออกคลิปได้เดี๋ยวนี้ ผมมีผมก็ เข้ามาปุ๊บมันสิแกล้งผมที่ตั้งเสียงได้ตั้งให้ตั้งจาก Facebook ติ๊กต้องติ๊งอย่างพวกที่ Facebook อหย่างที่เสียงให้มันต่างหมู่จางพวกไปเลยเช่นอาจจะไปตั้ง วอรถพยาบาลวอรถดับเพลิง หรือเสียงฟ้าห้องที่ก็ได้ เสียง รถใหญ่บุ้มบุ้มบุ้มที่ก็ได้คือเสียงแต่ครับเป๊ะที่ก็ได้ จังไหนก็ได้ให้มันต่างจากหมู่ ต่างจากไลน์จากเฟซจาก เฟซบุ๊ก จากอิหยังต่างที่เป็นข้อความที่มัน บ่งบอกว่ามันบ่แม่นเสียงข้อความ มันเป็นเสียงเตือน ว่าฝนมาฮอดนะครับผมโอเคครับผมถ้าผู้ใดตั้งก็ไปตั้งแล้วตั้งค่าอยู่นั่นก็มีครับผมตั้งเขตอย่าไปตั้งหลายหม่องเลยเด้อมันแจ้งเจ้าเจ้าปวดหัวพุ่นเด้หัน หันตั้งเกินสามหม่องนี่มึงเอ้ย กรีดยางอยู่ก็ได้ร้อนนะเบิ่งเอาฝนที่ตกอยู่พุ่นตัวนี่ให้ตั้งอยู่หม่องเดียวหรือก็หรือว่าสั่งก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนี่ผมตั้งอยู่สวนผมนี่แล้วผมก็ยับไปตั้งอยู่เสียงอบต.ตุ้ย อีกวงหนึ่ง ถามว่าตั้งเป็นหยังตั้งให้มันซ่อนเป็นสองวงเจ้าสิเห็นกันผมที่ แคปให้เบิ่งแล้วก็ ปักหมุดไว้ในโพสต์นี้เอ่อในช่อง YouTube ของโพสต์นี้ นะครับเพื่อให้เจ้าเห็น ว่าเออมันเป็นอย่างที่เอา มันทรงทับหนามาละ โอเคครับแค่นี้แหละครับผมมีเวลาแค่สามสิบนาทีในการหยอดน้ำกรดครับมื้อนี้ใส่สูตรโรยหน้ากันฝนคือเก่าครับผมขอบคุณครับ